ฝากกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดติดตามช่องป๋าโจซิงจิตกันด้วยนะครับผมนะอ่าสวัสดีท่านนะครับนี่กับทีมบอลวันนี้ฮะมันจะเต็บสามนะครับประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนกันแล้วนะฮะส่วนนี้ครับบอลลีกก็เริ่มกลับมากันแล้วนะครับบทกระด้างทีมชาติสักทีนะครับโอ้โหบอลทีมชาติที่บอกตรงว่าโหดเหลือเกินนะครับบางทีลองมันต่อพอต่อมันลองโอ้หัวจะปวดนะครับเอาละครับเริ่มต้นกันที่ตัวแรกเลยดีกว่านะครับวันนี้นะบอลลีกกลับมาแบบตัวน้อยหน่อยนะครับแต่ก็น่าสนใจครับตัวด้านคู่แรกครับเป็นด้านของโฮโบนะครับเจอกับฮาบิโดฟครับเป็นด้านของเดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่ง เที่ยงครึ่งครับตัวแรกนะส่วนด้านตัวที่สองครับเป็นด้านปีเตอร์โบโลครับเจอซ็อกพอร์ตนะครับตัวนี้ตีสามตรงเป็นด้านลีกวันอังกฤษนะครับสุดท้ายที่เราหยิบมาครับเป็นบ้านของบราซิลซีรีเอนะครับประมาณตีสี่ครับเป็นระดับหกครับบาเฮียเจอกับฟอนตาเลซ่าสิบเก้าเองครับโอเคครับมาเริ่มต้นกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าแต่ก่อนจะเริ่มต้นกันตรงนี้ฝากท่านนะครับถ้าเราสนใจอยากอยากจะเข้ากลุ่มอยากได้ทางดีๆเพิ่มเติมนะครับสนใจที่ แอทโจหกห้านะครับตรงนี้ทักทายกันมาได้ที่นี่นะครับตรงนี้ก็ฝากกันไปด้วยฮะเอาละครับมาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับที่โฮโบเจอกับฮาวิโดฟหน่อยสิเป็นยังไงกันบ้างครับตรงนี้ครับจากบอลเดนมาร์กนะฮะไม่ได้หยิบมานานแล้วนะครับบอลเล็กๆอย่างนี้เจอกันหมดสิบเกมหลังสุดต้องพูดว่าโฮโบชนะครั้งเดียวครับเสมอห้าแล้วก็แพ้ถึงสี่เกมต้องบอกว่าฮาวิโดฟครับชนะเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่านะครับตรงนี้นะที่เจอกันมาเนี่ยสี่เกมเนี่ยฮาวิโดฟเล่นในบ้านเนี่ยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าชนะไปนะครับห้าครั้งเนี่ยจากในบ้านเนี่ยชนะถึงสามครั้งและมีเสมอในบ้านถึงสองเกมนะครับและมีนอกบ้านบุกชนะหนึ่งเกมครับส่วนนั้นโฮโบเองครับชนะล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเนิ่นนานเหลือเกินกับการเล่นในบ้านตัวเองครับแต่เล่นในบ้านตัวเองนะวันนี้นะเล่นในบ้านตัวเองอีกครั้งครับดูได้ชนะหรือเปล่านะครับตรงนี้หรือว่าจะโดนนะครับอ่ะดูฟอร์มของโฮโบหน่อยนะครับตรงนี้ชนะเกมล่าสุดครับให้กับอาฮุสนะครับเฟมัสไปนะครับนอกนั้นก็มีเสมอเกมนึงก็เอสเบิร์กแล้วก็แพ้ถึงสามเกมนี่คือฟอร์มของเขาครับบอกว่าทอกแท่นนะเพิ่งจะมาดีเกมล่าสุดก็เล่นในบ้านครับฟอร์มในบ้านครับก็ยังไม่ได้เรื่องครับตรงนี้ก็ชนะแค่เกมเดียวเห็นไหมแล้วก็เสมอโคดิ้งไปแล้วก็แพ้ถึงสามเกมนะครับนี่คือฟอร์มในบ้านนะครับค่อนข้างจะไม่ค่อยดีสำหรับโฮโบเลยนะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับทางด้านของฮาบิโดฟครับเน้นเสมอเป็นหลักเลยตายแล้วชนะเกมหนึ่งครับให้กับทางด้านของเฮอร์ฟอร์ดโคเก้นะครับตรงนี้เองฮะนี่คือล่าสุดของเขานะครับแต่ถือว่าผลงานโดยภาพรวมครับแข็งแกร่งนะเอาจริงนะผมจะว่าแข็งแกร่งเพราะว่าเขาไม่ได้แพ้นะครับเน้นเสมอแต่แผงหลังก็เสียประตูค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะส่วนการเล่นเกมเยือนครับก็ถือว่าดีกว่าครับโดยภาพรวมเนี่ยนะครับมีแพ้กับเอาบอร์บีเคทีมเดียวครับแล้วก็ชนะสองเกมนะครับตรงนี้ไปให้กับโคเก้โคดิ้งแล้วก็เสมอสองเกมกับ เอฟ เอ สองพัน แล้วก็อาฮุสเฟมัสไปนะครับนี่คือฟอร์มของฮาวิโดฟนั่นเองครับส่วนเรื่องของตารางคะแนนนะครับตรงนี้ครับอ่าดูนะครับตารางคะแนนครับค่อนข้างสวยงามหน่อยนะครับตรงนี้ฮาวิโดฟครับเป็นรองนะครับตรงนี้อยู่ครับยี่สิบหกแต้มจากหกเกมนะครับแพ้แค่สองยิงยี่สิบสามเสียสิบแปดนะครับชนะไปแล้วนะหกเกมส่วนด้านของฮาวิโดฟครับชนะแค่สามเกมนะครับเสมอหกยิงเอ่อแพ้เจ็ดนะครับยิงสิบเจ็ดเสียยี่สิบเจ็ดค่อนข้างโอ้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเป็นรองบ๊วยเลยนะฮะตรงนี้อ่ะทีนี้ครับมาดูเรื่องของราคาหน่อย วันนี้นะครับแข่งที่บ้านของโฮโบนะครับฮาวิโดบุกไปเยือนครับวันนี้ราคาเปิดมาฮาวิโดเนี่ยเปิดมาไม่ได้หนักหรอกเพราะฟอร์มเสมอค่อนข้างเยอะครับวันนี้ราคาเปิดครับทีมเยือนเป็นทีมต่อนะครับที่ราคาแปะปวกแต่ราคาครับช่วงต้นครับก็ถือว่ายืนพื้นนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านเป็นหลักนะครับและต่อว่าตอนนี้ครับราคาเปลี่ยนนะครับตรงนี้นะฮะถ้าสังเกตนะครับเมื่อวันก่อนนะครับทางด้านของสวีเดนนะครับเอ้ยไม่ใช่สวีเดนบอลทีมชาติอ่ะสวิตเซอร์แลนด์นะครับตอนวิเคราะห์เนี่ยท่านดูก่อนทำไมถึงให้ท่านท่านดูก่อนแล้วบางทีบอกว่าเอ้ยทำไมใน YouTube ไม่ได้ไม่ต้องน่าเลยท่านสังเกตก่อนว่าบางทีอ่ะบอลนะครับสวิตเซอร์แลนด์วันนั้นน่ะนะปัจจุบันเล่าให้ฟังว่ามันต้องต่อลูกหนึ่งแต่ถึงเวลาครับช่วงเย็นๆไปเย็นๆนะแม่งเหลืออีกครึ่งเม็ดสุดท้ายมาเสมอ หนึ่งหนึ่ง กับโคโซโวซึ่งป๋าโจให้ดูกันว่าราคาที่เปิดกับราคาไหลอ่ะมันแตกต่างขนาดไหนครับถ้ามันผิดแปลกขนาดนั้นนะก็ต้องดูตามราคานะครับตรงนี้เอาละครับตรงนี้อยากมองตรงนี้ครับแต่ตอนแรกเจ้าบ้านได้เปรียบครับแต่ตอนนี้ไม่ได้เปรียบแล้วนะครับตอนนี้เสมอกันแล้วนะครับทำไมถึงเสมอกันเพราะมันคือลบสิบนะครับแต่ตอนแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าทีมเยือนเนี่ยอยู่มาลบห้าแล้วกันนะครับตรงนี้ต่อต่อเป็นแปดบวกลบห้าแต่ตอนนี้ครับทีมเจ้าบ้านเนี่ยมายันลงมาเหลือแค่นี้แล้วนะครับลดลงมาเหลือแค่ลบสิบก็ถือว่าสูสีทั้งสองทีมครับและทีนี้ครับราคางานเป็นไงมาดูฮะ มาครับที่ตัวแรกเนาะทางด้านของเดนมาร์กนะครับฮาบิโดเจอโฮโบเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ครับเปิดมาแปะปวกลบสิบเห็นไหมครับตอนนี้นะครับเหลือแค่ลบสิบแล้วนะครับตรงนี้คู่นี้นะครับป๋าโจมองดูนะครับจากราคาที่เปิดมาทั้งหมดเนี่ยเขาให้ถือหางทางด้านของฮาบิโดเป็นหลักนะเห็นไหมครับหนึ่งคูณสองเนี่ยถือฮาบิโดเป็นหลักเลยคู่นี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจอย่างแรกเลยคือสกอร์สูงครึ่งแรกครับแต่สกอร์สูงเต็มเกมเนี่ยเขาไม่ได้เปิดมาเอื้อเท่าไหร่นะโอกาสยิงกันถึงอ่ะป๋าโจมองว่าน้อยกว่านั่นเองครับเท่านั้นเองนะถือว่าน้อยกว่าเพราะว่ามองจากสัดส่วนราคาแล้วนะครับถือว่าน่าจะอยู่ under ละไปนะครับตรงนี้ส่วนด้านของแฮนดิแคปครับตรงนี้เปิดมาชนเสมอกับเป็นปอลบสิบครับแต่ราคาตอนแรกฮาบิโดฟเนี่ยเออเป็นต่ออยู่ที่ประมาณลบห้าตอนนี้เหลือแค่ลบสิบก็ถือว่าราคาลดลงมาครับยังยืนพื้นที่ฮาบิโดเป็นหลักไว้ก่อนละกันนะครับในเรื่องของราคาปอครับถึงเน้นเสมอมากไปหน่อยครับแต่ปัจจุบันว่าฮาบิโดครับน่าเชียร์ครับที่ราคาแปะปวกนั่นเองครับตรงนี้นะสำหรับตัวแรกท่านท่านพิจารณาดูครับป๋าโจมองว่าตัวนี้น่าสนใจยังไงป๋าโจมองว่าฮาบิโดไม่น่าจะแพ้นะครับถึงจะเล่นเจอกันมาเนี่ยไม่ได้แบบว่าต่างกันเท่าไหร่แต่ปัจจุบันว่าฮาบิโดบดีกว่านั่นเองครับนี่คือตัวแรกครับฮาบิโดบนะครับตัวแรกไปนะครับขอเชียร์ไปนะครับประมาณนี้สกอร์สูงครึ่งแรกครับเต็มเกมนี่ขอตัดทิ้งนะครับเพราะว่าราคาไม่ค่อยงามเท่าไหร่ท่านใดนะครับเห็นยังไงคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เช่นเดิมนะครับตรงนี้ส่วนใดครับตรงนี้สนใจนะครับอยากได้แนวทางเพิ่มเติมทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับ แอท เจ โอ อี หกห้า ทักทายกันได้ครับนะที่ว่าหมุดตรงคอมเมนต์เองครับอยากกลุ่ม วี พี ทักกันเข้ามาได้เลยนะฮะโอเคครับตัวที่สองลุยกันต่อเลยดีกว่าตัวที่สองครับเป็นหน้าของปีเตอร์โบโลเจอกับสปอร์ตเคาน์ตี้ครับเป็นลีกวันนะครับตรงนี้ตีซ้ำตรงนะครับโอ้โหดึกเลยนะครับตรงนี้มาดูผลงานสองทีมแบบซีเป็นแจ้งไดกันนะครับตรงนี้อ่ะมาดูกันนะฮะสิบเกมหลังสวดนะครับต้องบอกว่าปีเตอร์โบโลชนะห้าเสมอสองแพ้สามเฮ้ยอะไรครับเนี่ยปีเตอร์โบโลดีดีกว่านะครับชนะถึงห้าเกมแล้วดูครับนี่บอลนะครับตรงนี้แม่งแปลกนะครับดูนะครับมีช่วงหนึ่งที่คือ ไม่ใช่บ้านใครบ้านมันอ่ะเยือนใครเยือนมันนะครับในช่วงดิวิชั่นสองขั้นมาดิวิชั่นหนึ่งแต่พอขึ้นดิวิชั่นหนึ่งครับสังเกตดีว่าในช่วงนี้ครับปีเตอร์โบโลดีกว่าผลงานนะครับที่เจอกันมาเห็นไหมฮะปีเตอร์โบโลในบ้านดีกว่านะครับเจอซ็อกพอร์ตเคาน์ตี้เพราะเขาที่เองนะครับต้องบอกว่าดิวิชั่นสองดี คือดีอะนะครับดีกว่าหน่อยนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่ดีเข้าปีเตอร์โบโลที่เจอกันมาแปลกนะครับโดยเกมล่าสุดต้องบอกว่าเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเฮ้ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยดีฮะตรงนี้นะตามมาดูฟอร์มเหมือนกันอ่ะนี่ครับปีเตอร์โบโลเองนะครับโอ้โหวันนี้ครับอันดับเนี่ยอาจจะดูไม่ดีครับแต่ฟอร์มห้าเกมหลังสุดไม่กระโหลกนี่หว่านะครับแพ้เกมเดียวกับแบ็กพูลนะครับจากดิวิชั่นหนึ่งนะครับลีกวันของเขาครับตรงนี้ส่วนทางด้านของเล่นในบ้านครับตรงนี้เนี่ยห้าเกมชนะถึงสามแพ้สองครับแพ้กับแบ็กพูลกับลินคอนซิตี้เท่านั้นนะครับนี่คือฟอร์มของปีเตอร์โบโลโดยภาพรวมไม่ได้แย่นะครับตั้งแต่ตั้งแต่เดือนที่สิบถึงสิบสองแล้วเนี่ยเอ้ยสิบเอ็ดเนี่ยขอโทษทีนะครับตรงนี้ปีเตอร์โบโลดีนะผลงานค่อนข้างดีนะครับแต่ว่านอกบ้านถือ very good เลยนะครับแต่ผู้มาเยือนครับทางด้านของสกอตครับตรงนี้มาดูฟอร์มหน่อยละกันในห้าเกมที่ผ่านมานะครับก็มีแพ้ลูตันชนะสามเกมก่อนนะครับเพิ่งมาแพ้แล้วก็มาเสมอกับวีแกนเพิ่งมา drop สองเกมหลังสุดนั่นเองครับอันดับจะดีกว่าก็จริงแต่เกมเยือนนะครับนี่แพ้เกมเดียวโอ้โหเป็นไงดุดันไม่เกรงใจใครนะครับตรงนี้แล้วทีนี้พูดง่ายครับถ้ารวมฟอร์มรวมๆแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างสูสีกันเลยท่านเห็นใช่ไหมครับใช่ไหมแต่ทีนี้ครับมาดูครับแม่งแตกต่างตรงนี้เนี่ยโอ้โหแม่งห่างกันมองไม่ออกเลยอ่ะดูครับอันดับหนึ่งของสกอตครับเนี่ยมายี่สิบแปดแต้มครับแพ้แค่สามเกมครับยิงยี่สิบสองเสียสิบเจ็ดครับแล้วก็แข่งไปแล้วเนี่ยสิบห้าเกมชนะแปดเสมอสี่นะครับแตกต่างกับปีเตอร์โบโลครับตรงนี้ครับเพิ่งมาจากสิบสี่เกมเนี่ยเพิ่งมาชนะสี่ เสมอเกมแพ้ไปเก้า พูดง่ายๆเครื่องแม่งพึ่งร้อนดีกว่านะครับอันดับแม่งห่างกันหัวท้ายตารางเลยครับสังเกตไหมเนี่ยดูดิเห็นไหมครับห่างกันหัวท้ายเลยนะครับแต่ว่าเกมชนะเขาเริ่มกลับมาแล้วนะครับอย่างท่านเห็นนี่ชนะถึงสี่เกมแล้วนะแต่แม่งแพ้เยอะไปหน่อยนั่นเองครับเห็นป่ะเน้นแพ้เยอะนะครับเพิ่งมาชนะและเพิ่งมาฟอร์มดีในช่วงไหนช่วงนี้เองนะครับเนี่ยขึ้นกลับมาเครื่องร้อนอย่างท่านเห็นเนี่ยสี่เกมที่มันชนะในห้าเกมหลังสุดก็ถือว่ากลับมาฟื้นคืนชีพกับปีเตอร์โบโลครับส่วนทางด้านของราคาวันนี้ครับสกอตอันดับหนึ่งก็จริงไม่กล้าต่อแพงเพราะอะไรอ่ะก็ดูฟอร์มปีเตอร์โบโลเดี๋ยวเห็นป่ะโหและเจอกันปีเตอร์โบโลปีเตอร์โบโลดีกว่านะครับอ่ะป๋าโจลงให้ดูครับเนี่ยตอนแรกมาเป็นปอใช่ไหมครับเดี๋ยวป๋าโจขยับให้ดูแล้วกันว่าในช่วงต้นเป็นยังไงเนี่ยเห็นป่ะดูดูครับในช่วงต้นนะครับนี่ดูครับด้วยของที่เขายื่นให้เนี่ยนะครับค่อนข้างสูสีเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับแฮนดิแคปอาจจะไม่กระดิกครับอยู่แค่ปอแต่ตอนนี้ครับมันให้ทางด้านของปอเนี่ยลดราคาทางด้านของผู้มาเยือนก็จริงแต่จริงครับราคาไม่ได้เหมาะสมเท่าไหร่หรอกเอาจริงวันนี้ทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างปีเตอร์โบโลเนี่ยค่อนข้างกลับมาฟอร์มดีจากห้าเกมนะครับชนะแล้วสี่เกมเห็นป่ะชนะวิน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 แล้วสี่เกมอาจจะพ่ายแพ้เป็นเกมเดียวก็จริงครับแต่ถามว่าฟอร์มณเวลานี้ชั่วโมงนี้ปีเตอร์โบโลแม่งค่อนข้างแข็งเลยนะเอาจริงครับแล้วราคาเปิดมาประมาณนี้ครับบอกจริงว่าน่าสนใจครับอ่ะสนใจยังไงดูครับ มาครับตัวที่สองเนาะลีกวันนะครับปีเตอร์โบโลเจอพักพอร์ตครับสูสีครับบอกเลยวันนี้ไม่กล้าเปิดแรงหรอกปอนะครับบวกสิบอันนี้ป๋าโจพูดเลยนะครับตามมาตรฐานแล้วเนี่ยนะครับปอบวกสิบเนี่ยนะครับก็คือสิบนะครับจะได้ประมาณนี้อ่ะยกตัวอย่างแล้วกันนะครับประมาณนี้หลายคนอาจจะไม่ทราบก็แวะเวียนมาดูกันได้นะครับและราคาเรทเสมอครับอยู่ที่ห้าสิบห้าอ่ะดูดีนะครับนี่ห้าสิบห้านะครับแต่เป็นแปะปัวเนี่ยเจ็ดสี่เจ็ดนะครับตามมาตรฐานแล้วว่าต้องบอกว่าพีเตอร์เอสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้อ่ะดีกว่าเยอะแหละเอาจริงดีกว่าครับโดยภาครวมนะครับจากราคาแต่นะครับตรงนี้ปัจจุบันว่าปีเตอร์โบรเองนะครับฟอร์มกลับมาฟื้นนะครับกลับมาคืนชีพอันดับหัวท้ายแบบนี้ครับตามมาตรฐานนะเอามาตรฐานละกันมาตรฐานนะครับอันดับยี่สิบสามนะครับเจออันดับหนึ่งป๋าโจถามท่านท่านหน่อยนะกว่าถามท่านท่านว่าไอ้ประเภทแบบเนี้ยมันควรจะเปิดมาแค่แปะปวกเหรออ่ะหรือปปปอย่างเงี้ยนะครับปปแปะปปาตาโกเนี่ยนะครับตรงนี้ปปาตาโกเปิดมาได้ยังไงขี้หมูขี้หมาปลาล้าแรงปลาปลาปลาแห้งนะครับต้องประมาณครึ่งควบลูกหนุนประมาณนี้ขั้นกะโหลกกะลานะนะครึ่งเม็ดยังทุเรศเลยนะครับแต่มันเปิดมาแค่ปอนะครับตรงนี้เพราะด้วยฟอร์มของปีเตอร์โบโลครับมันดีไงและเจอกันมาปีเตอร์โบโลก็ดีกว่าด้วยนะครับตรงนี้และอย่างหนึ่งน่าสนใจครับตรงนี้คือสกอร์สูงครึ่งแรกครับอันนี้เหมือนคู่ข้างบนนะครับน่าสนใจครับมีโอกาสนะครับที่จะเบิกกันคนละเม็ดได้ไอ้คนต้องมีใครทีมใดหนึ่งกับเบิกกันครึ่งแรกหนึ่งเม็ดนะแต่โดยภาพรวมครับราคานะครับพูดแล้วนะครับจากหนึ่งคูณสองก็จริงเหอะว่ามองว่าทางด้านของไอ้สปอร์ตดีกว่าแต่ปัจจุบันดีกว่าไม่พอนะครับสำหรับวันนี้ปัจจุบันมองว่าวันนี้ครับปีเตอร์โบโลเองเนี่ยฟอร์มกลับมาเฮียบอีกครั้งครับน่าลองนะครับอันนี้น่าลองนะครับตรงนี้ตัวแรกครับอาจจะน่าเชียร์นะเอ้ยน่าน่าเชียร์นะครับแต่ตัวที่สองเนี่ยป๋าโจคิดว่าน่าจะอยู่เอ้น่าจะอยู่ทางด้านของปีเตอร์โบโลมากกว่านะครับลองที่ปปาตากลมนะครับตัวนี้ครับเป็นตัวที่สองนะครับจัดไปนะครับประมาณนั้นนะฮะโอเคครับมาตัวที่สามกันบ้างดีกว่านะครับตรงนี้อ่ะโอเคมาดูกันนะครับส่วนตัวที่สามนะครับตรงนี้นะครับเป็นด้านของบราซิลซีรีเอครับบาเฮียเจอกับฟอร์ตาเลซ่าตีสี่นะครับค่อนข้างดึกหน่อยนะกันนะครับตัวนี้จบมาจบประมาณหกโมงเช้านะครับมาดูหน่อยนะครับบราซิลไม่ได้มาวิเคราะห์นานแล้วนะฮะอามาครับมาดูอันดับห้าบาเฮียนะครับเจอสิบเก้าครับต้องบอกว่าบาเฮียต่อที่ราคาลูกหนึ่งวันนี้ครับด้วยผลงานที่เจอกันมาสูสีครับก็บาเฮียชนะสี่เสมอสองแพ้สี่ดูนะครับสิ่งที่น่าสนใจครับบาเฮียชนะในบ้านนะครับนะถึงห้าในเอ้ถึงสี่ในห้ามีแค่เกมนี้ครับที่แพ้ไปนะครับนอกนั้นเนี่ยถือว่าบ้านไข่บ้านมันแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้เลยนะฮะแล้วมาดูฟอร์มครับที่สิ่งน่าสนใจเลยนะครับตรงนี้ฟอร์มของบาเฮียนะครับชนะสองเสมอเกมให้กับอาเซียงนาวไปครับอินเตอร์เซียงนาวไปนะครับมีแพ้มิไนโลนะครับแล้วก็ซานเปาโลมีชนะบาตาติโนครับแล้วก็อินเตอร์เซียงนาวก็จริงครับเห็นมาสลับกันแพ้สลับชนะนะแต่สิ่งที่น่าสนใจครับคือในบ้านนี่ หยิบมาให้ดูครับแพ้แค่คูเซโลทีมเดียวเมื่อประมาณเดือนที่เก้า นอกนั้นบาเฮียครับจากสิบเกมในบ้านตัวเองครับชนะถึงเก้าเกมและแพ้เกมเดียว very good ต้องบอกออสเนี่ยแพ้แค่ครั้งเดียวนะครับจากเก้าเกมที่ถือว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับตรงนี้ very good สุดๆครับตรงนี้นะโอ้โหแบบแข็งโป๊กนะครับถือว่าตัวนี้ครับเป็นตัวทีเด็ดเลยนะครับแล้วดูครับผู้มาเยือนนะครับตรงนี้ให้มาดูครับผลงานเน้นเสมอครับฟอร์ตาเลซ่านะครับตรงนี้ไปนะครับนี่เห็นไหมห้าเกมเสมอแม่งห้าเกมติดเลยนะครับหนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สามบ้าๆบอๆครับตรงนี้ส่วนเกมเยือนนะครับตรงนี้สิบเกมให้ดูครับชนะทีมนี้กับยูเวนตุเด้ครับเอ่อยูเวนตุเด้ทีมเดียวนะทีมเดียวที่แม่งชนะ แล้วดูครับแพ้นะครับถึงห้าเกมแต่ล่าสุดกับเสมอแม่งสี่เกมเหมือนกันครับตรงนี้ผลงานโอกาสชนะค่อนข้างยากครับแล้วมาเจอบาเฮียนะเวลานี้ร้อนเหลือเกินมาดูตารางครับเห็นแบบบาเฮียอันดับห้าฟอร์ตาเลซ่าครับอยู่อันดับรองบ๊วยนะครับดูนะครับนี่คือตารางคะแนนของสองทีมนะครับอ่ะเห็นไหมครับต่างกันค่อนข้างเยอะพอสมควรครับในตรงนี้นะให้ท่านดูก่อนนะครับและทีนี้ครับมาดูเรื่องของราคาหน้าเสื่อหน่อยนะครับตรงนี้นะที่ท่านเห็นนะครับเปิดมาให้เนี่ยมองโดยภาพรวมนะครับตรงนี้ก่อน Open Sesame ครับตรงนี้น่าสนใจมากราคาเปิดนะครับมีราคาครึ่งควบลูกเนี่ยอยู่หน้าบ้านแม่งหมดเลยลบเออประมาณขาวแต่พอเปิดไปลูกครับบางเจ้าให้ลบห้าบางเจ้าก็ให้ดูทางด้านของภาษีทางด้านของผู้มาเยือนเนี่ยค่อนข้างดีกว่านะสังเกตไหมแต่ตอนนี้ไม่ใช่นะครับท่านสังเกตดูว่าตอนนี้ครับลูกหนึ่งนะครับแล้วไหลลงโคตรแรงนะครับและลูกควบลูกครึ่งไหลขึ้นมานะครับก็บอกว่าบอลเนี่ยอย่างสวิตเซอร์แลนด์นะครับจากลูกหนึ่งนะครับลดลงมาเป็นครึ่งควบลูกถูกป่ะแล้วก็มาเป็นเหลือครึ่งเม็ดอันเนี้ยบอลรองควรจะต้องมานะครับเห็นไหมมันก็มาตามนัดท่านสังเกตดูราคาทีนะแต่คู่นี้ครับแตกต่างกันเข้าไปนะครับอ่ะอย่างเงี้ยนะครับครึ่งควบลูกมาลูกแล้วมาลูกควบลูกครึ่งป๋าโจถามหน่อยเหอะลองไหวไหมนะครับก็ต้องว่าตามราคานะครับตรงนี้มาดูราคาหน้าเสือทีครับ มาครับคู่สุดท้ายนะครับตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าน่าสนใจอย่างแรงนะครับสำหรับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นตัวทีเด็ดเลยนะครับป๋าจงว่าบาเฮียครับราคาเปิดมาค่อนข้าง very good นะครับลูกขาวนะครับตรงนี้นะครับ very good เลยครึ่งควบลูกไอ้สองควบสองครึ่งครับวันนี้มีโอกาสมากเหมาะสมกับราคาเอาจริงดีกว่าวันนี้ป๋าโจให้เป็นตัวทีเด็ดเลยสำหรับบาเฮียนะครับยกวันนี้ให้เป็นตัว วี ไอ พี สำหรับวันนี้เลยเพราะว่าค่อนข้างสวยกับราคาต่อให้มันไหลครับเป็นลูกควบลูกครึ่งยิ่งสวยนะครับตรงนี้มีโอกาสนะครับสำหรับบาเฮียที่จะเปิดมารุนแรงแต่ถ้ามันอยู่แค่ราคาหนึ่งลูกขาวก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับเช็คราคาอีกรอบทุกครั้งนะครับถ้าป๋าโจมองณเวลานี้ตอนนี้นะครับบาเฮียนะครับถือเป็นตัวทีเด็ดสำหรับวันนี้เลยนะครับตรงนี้ไปนะฮะโอเคครับนี่คือสามคู่สามทีมนะครับท่านใดนะครับต้องการแนวทางเพิ่มเติมนะครับตรงนี้ที่แอดโจหกห้าเท่านั้นนะครับตรงนี้นะฝากกันไว้นะครับลิงก์ปักหมุดตรงคอมเมนต์เองฮะเอาละครับทีนี้มาถึงเวลาของทิปบอลนอกกันบ้างดีกว่าวันนี้มีอะไรมาแจกนะครับก็ต้องมาลุ้นกันละครับว่าบอลนอกนี้มีแจกอะไรบ้างนะอาจจะไม่เยอะนะครับเพราะบอลมันค่อนข้างแห้งเหลือเกินนะครับตรงนี้ อ่ะมาดูกันดีกว่านะครับตรงนี้อ่ะทางด้านของลีกวันนะฮะปีเตอร์โบโลเจอซัพพอร์ตครับซัพพอร์ตจะบุกไปชนะปีเตอร์โบโล สองหนึ่ง ให้แบบนี้นะแล้วเดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่งครับโฮโบเจอฮัมบิโดครับฮัมบิโดบุกชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับตรงนี้ก็ว่าตามมาตรฐานไปแต่ป๋าโจให้ลองปีเตอร์โบโลไปในคู่นี้นะทางด้านของรัสเวียครับเอ่ออะไรวะเนี่ยชื่ออะไรวะกอบินัสนะครับเจอกับอัลเบิร์ตอะ เจ ดี เอฟ เอส อัลเบิร์ตอุบาบอครับทีมอะไรไม่รู้จักครับลิทัวเนียอย่างเงี้ยไม่รู้สนใจแม่งครับเดี๋ยวบอลมันแห้งเกิดอ่ะมาดูเอ่ออินโดนีเซียครับก็เนี่ยเออซีเมนปาดังหรือเปล่านะครับประมาณนี้นะฮะเจอกับอะไรเนี่ยเอ่อใครวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเออเพอร์ ไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับเนี่ยเพอร์ซิจับเพอร์ซิจาเหรอนะครับตรงนี้จิปาร่านะครับอันนั้นจาการ์ตานะครับแล้วก็นี่อะไรเนี่ยนะครับให้เจ้าบ้านนะครับเจ้าทีมหนึ่งอ่ะท่านดูเอาแล้วกันนะครับงงไม่เห็นไงทีมอะไรวะเนี่ยไม่รู้จักนะอูกันดาอูกันดานะครับตรงนี้รู้จักไหมถามหน่อยเนี่ย บี ยู แอล ทีมอะไรวะเนี่ยไม่รู้จักอ่ะ เอ็น อี ซี นะครับตรงนี้ Express นะครับตรงนี้ในขนส่งวะนะครับตรงนี้ <laughs> นะครับบราซิลเอนะครับมาดูหน่อยแล้วกันบาเฮียนะครับชนะฟอร์ตาเลล่าเออฟอร์ตาเลซ่าเลยครับสามตูนะครับโครินเทียนนะครับจะแพ้ซันปาโลเม็ดหนึ่งนะแล้วก็ยูเวนตูเด้ครับจะแพ้คูเซโลไปนะครับเม็ดหนึ่งเนาะเห็นบราซิลเอก็ยังมีจัดไปนะครับปารากวัยนะครับแล้วก็ทางด้านของอาหรับเอมิเรตเผื่อใครชอบนะครับประมาณนี้อ่ะท่านแคปเอาไว้ดูนะครับประมาณนี้เนาะอุซเบกิสถานจบแล้วครับซุปเปอร์ลีกนะครับใครเผื่อใครชอบชอบกันนะครับก็แคปไปดูกันได้เห็นไหมบอลนอกก็มีไม่เยอะนะครับเพราะช่วงนี้ค่อนข้างจะกลับมาแล้วก็เลยวอร์มทีมแป๊บหนึ่งนะฮะเอาพวกนี้มาให้ท่านดูกันก่อนนั่นเองครับโอเคครับตรงนี้ก่อนจากกันไปฝากทุกท่านเช็คราคาทุกครั้งเสมอด้วยความดีจากป๋าโจซิงจิตนะครับตรงนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยฮะก่อนจากกันไปนะครับตรงนี้ท่านใดยังไม่เข้ากลุ่ม วี พี สนใจก็ทักทายกันได้มานะครับที่แอดโจห้าแต่ก่อนจากตรงนี้สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมฮะทุกท่านดูแล้วฝากไลค์ subscribe ครับกดติดตามช่องป๋าโจกันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาแล้วสวัสดีครับ